มีลูกที่อ่อนแอเนี่ย พอให้ผมนึกถึงนะว่าเอออันนี้มันก็ถือว่าเป็น เป็นเรื่องดีของประเทศไทยนะ
เป็นโชคดี
เกิดคุณ อุ๊งอิ๊งเนี่ยเขาเป็นคนที่เก่งกาจมีความสามารถเหมือนพ่อขึ้นมาเนี่ยนะเดือดร้อนเลยนะอาจารย์ เชื้อ พิษเนี่ยมันจะ ต่อเป็นรุ่นสู่รุ่นเลยนะทำให้ผมคิดเลยนะว่าเออถ้าเรามองในอาเซียนโมเดลเนี่ยลีกวนยูซึ่งมีพ่อต่อให้ลูกใช่ไหมครับอาจารย์มี ตระกูล
ฮุนเซน
ฮุนเซนซึ่งพ่อต่อให้ลูกซึ่งลูกเขาก็ผมก็ผมว่าลูกเขาเก่งทั้งคู่นะลูกของลีกวนยูก็เก่งลูกของฮุนเซนฮุนมาเน็ตเนี่ย ก็เก่งสืบทอดได้ คุณทักษิณเนี่ย ถ้าลูกสมมุติว่าลูกเก่งขึ้นมาเนี่ยโอ้โมเดลคุณฮุนเซนซึ่งปัจจุบันนี่คือ ประธานองคมนตรีของเขมรเนี่ย คุณทักษิณก็มีโอกาสเติบโตขึ้นไปถึงขั้นประธานองคมนตรีแล้วก็ ครอบงำมันทั้งสถาบันหลักทั้งสถาบันปกบริหารเลยนะอาจารย์